สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกๆท่าน ฮักทุกคนคิดถึงทุกคนเด้อค่ะ วันเสาร์ค่ะมื้อนี้วันเสาร์สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแวะเบิ่งอันใบไม้เปลี่ยนสี ตรงนี้ก็มีชื่อเสียงของจังหวัดยามานาชิค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อ บรรยากาศก็งามงามจั่งซี้ล่ะ วันนี้บ่ค่อยมีคนเลย มีน้อยน้อย อั่น สองสามคน อากาศหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องหนาวอีหลี วิดีโอนี้ก็บ่ใช้อั่นดนตรีดอกเด้อ ฟังเสียงสโหนไปก่อน มองไปข้างล่างเป็นตาน่าย้านแหมพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอั่นอยู่บนสะพานตอนนี้สโหนก็ได้
พ่อแม่พี่น้อง ผลไม้เต็มเลย คือเป็นตาออนซอนแท้ หลายหลายเบิ่งเพิ่นเขาปลูกให้นกกินค่ะ เขาปลูกให้นกกิน เขาบ่ได้ปลูกให้คนกิน เขาบ่ให้คนเก็บ เบิ่งเป็นจะเป็นดกแท้เนาะดกอีหลี โอ้ย แม่นเขาเอิ้นลูกพลับบ่นี่พ่อแม่พี่น้อง อันข่อยก็ลืมชื่อเนาะข่อยตกใจมันหลายเกิน มันดกเกินเบิ่งเบิ่งเป็นตาอันเด็ดมากินนะ เขาบ่ให้ขโมยแหม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย คือมาเหลืองเต็มต้นแท้ โอ้โอ้โอ้ยให้ข่อยสักหน่วยหนึ่งแหน่บ่ได้บ่นี่ ลูกข่อยก็แฮ่งอยากกินเพิ่นนะอีแม่หนูเก็บได้บ่เพิ่นนะ ไปเก็บของเขาเด้อเดี๋ยวเขาสิจับเอาอีหล่าเอ้ยเบิ่ง เต็ม ต้นเลย
ป๊าด เป็นตาน่าออนซอนเนาะ
トイレ行きたい。
สีเหลืองเหลืองอีหลีเหลืองอ่อยหล่อยเลย ว้าว คืองามแท้น้อ สวนสาธารณะที่นี่เขาบ่ให้ อั่น หมามาย่างแหมพ่อแม่พี่น้อง อั่น คนเขาก็วิ่งออกกำลังกาย ที่มันกว้างขวางดีแหม สโนสิพามองรอบรอบเด้อพ่อแม่พี่น้อง
うん、ここだけ撮ったら終わり。帰ろう。ต้นไม้เปลี่ยนสี งามแท้น้อ งามอีหลีอีหลอเนาะ งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง อืม อืมอืม นี่สิให้เบิ่งใกล้ๆนี่แหมดอกแดงแดง ยิ่งถูกแสงแดดยิ่งงามงาม เอ้ย งามอีหลี
สโนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนเด้อค่ะ ที่มาเดินเป็นเพื่อนสโนขอบคุณหลายๆเด้อ อั่น ก็ไปแล้วล่ะสโนก็ได้